ในเมื่อคุณพฤกษ์ยอมเสียสละทุกอย่างเพื่อปกป้องไอ้ไพลิน ยอมแม้กระทั่งทำร้ายฉัน คุณไม่เคยเห็นค่าความรักที่ฉันมีให้กับคุณเลย ต่อไปนี้ คุณจะไม่มีค่ากับฉันอีกแล้ว
คุณมุกดา
ดึงดวงจิตของมันมา
ที่นี่มันที่ไหน
ดวงจิตของคุณพฤกษ์ถูกขังอยู่ในแหวนแก้วมุกดา แหวนแทนใจที่คุณสวมให้ฉันกับมือ และบอกว่าจะรักฉันไปจนวันตาย
ผมสัญญาว่าจะรักคุณมุกดาเพียงคนเดียว ตลอดไป ทำไมคุณถึงยังจมปากอยู่กับอดีต อดีตที่ไม่ใช่ความจริง เรื่องระหว่างคุณพฤกษ์กับคุณ มันไม่ใช่ความรัก
มันคือความรัก ถ้าไม่ใช่แล้วคุณจะบอกรักฉันทำไม จะสัญญากับฉันทำไม
คุณก็รู้อยู่แก่ใจ สิ่งที่คุณพฤกษ์พูดกับคุณ ปฏิบัติกับคุณ ทั้งหมดเป็นเพราะว่า ถูกคุณทำเสน่ห์ใส่ ยอมรับความจริง แล้วหยุดทำร้ายคนบริสุทธิ์สักที คุณมุกดา คุณได้ยินผมไหม หยุดทำบาปสักที กลับตัวกลับใจก่อนทุกอย่างจะสายเกินไป คุณมุกดา คุณมุกดา
คราวนี้ก็ถึงตาแกแล้ว อีไพลิน